เขาบ่ได้ขายเป็นไม้
ขายเป็นไม้แบบนี้ แบบ
เอาไปเรียกเลยสวนทุเรียนคนเดียว
มาดูมา
บอกมาอยู่ได้หรอ เออ
แต่ละคนที่
Is he selling only here in the area? People who want to start? Is it safe?
กำลังแตกตะละ
เรียกว่าจอบมันนี่ พอของข่อยบ่ได้จอบ เห็นดอก เห็นตอนดำแล้วนะ
แม่นบ่ โอ้ย
เห็นแล้วจักมันคือบ่เป็นสีอันน้ำตาลว่าซั่นดอก
มันออกมามันสิเป็นสี
กันนั่นละบัดบ่ได้เห็นตอนเพิ่นใหม่บัดเห็นตอนดำปื้อแล้ว
ว่า เออ
มันสิโคบยามคืนล่ะ คือข่อยบ่ได้จอบ
นี่ยามจังสิล่ะ นี่สิโคบออก
บ่
ยาม 3 โมง 4 โมงเช้านี่
จักตอนนี้ข่อยว่าตาของข่อยมันห่างแฮงมัน ก็เลย
มันเป็น มันห่างเสมอ
บัดนี้บ่ บัดข่อยก็เลยเอา